คุณไม่รู้เลยว่าที่คุณสกอร์ไม่ดีนี่เพราะอะไร
ใช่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 
แต่คุณเคยลองคิดดูสักนิดหนึ่งไหมว่ากอล์ฟเนี่ยนะ เรื่องของเกมการพัตเนี่ยถือว่าเป็นมากกว่า
ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เทคโนโลยีใหม่ครับโปรชานครับ เป็นเทคโนโลยีใหม่สำหรับพัตเตอร์เลย เป็นเอ
อืม
ไอ Smart Face เหมือนกัน โรแซงโรแซงก็ใช้ใช้เหมือนกัน
อ่าแล้วทางฝั่งชายก็เลยมีจอห์นราม
จอห์นรามก็ยังใช้อยู่ใน LIV Golf ก็ยังใช้อยู่
อ่า
Odyssey นี่คือยังเป็นที่นิยมอยู่
ใช่ใช่
ของของนักกอล์ฟก็คือ number one ของพัตเตอร์แน่นอนอยู่แล้วฮะใน
ใช่ใช่นักกอล์ฟหลายท่านจะชอบมองข้ามเรื่องของเกมการพัต ซึ่งการพัตนั้นถือว่าเป็นมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเกมกอล์ฟ และวันนี้ผมก็มาอยู่ที่ Leonian Shop ที่ Golf Channel Center เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าพัตเตอร์ตัวไหนเด็ดครับโอต้องกำลังเลือกอะไรอยู่ครับ
ดู driver อีกแล้วครับโปรครับ เพราะว่าช่วงนี้สกอร์ไม่ค่อยดี เลยไม่รู้ว่ามันผิดพลาด mistake mistake
อ่าอ่าแปลว่าผิดพลาด
ใช่ แปลว่า mistake ที่ไหน
อ่า อ่าเข้าใจ
เลยไม่รู้ว่าว่ามันเป็นที่วงสวิงหรือการอ่า approach หรือการอ่า up and down เออไม่รู้เลยตอนนี้
อ่าคือพูดง่ายๆตอนนี้คุณไม่รู้เลยว่าที่คุณสกอร์ไม่ดีนี่เพราะอะไร
ครับ ใช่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 
แต่คุณเคยลองคิดดูสักนิดหนึ่งไหมว่า กอล์ฟเนี่ยนะเรื่องของเกมการพัตเนี่ยถือว่าเป็นมากกว่า
ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
คุณรู้ไหมว่าคุณเฉลี่ย สิบแปด หลุมเนี่ยเวลาคุณไปออกรอบกับเพื่อนๆน่ะกี่พัต
ไม่อันนี้อันนี้ไม่ค่อยได้นับเลย เพราะว่าพัตอุตลุดไปหมดเลย
อ่า
สามสิบสี่สิบพัตแล้วก็บางทีก็ไปถ้าสนามคงสนามเขาก็ไปเถิดเทิงไปเรื่อยเลย
คือไม่รู้ว่าตัวเองสถิติพัตเป็นยังไงอ่าพูดง่ายๆอ่ะ
ใช่ถูกเราไม่จดเพราะว่าไอ้พวกพวกอเมริกันหมายถึงอเมริกันเนี่ยผมดูในใน พี จี เอ Tour ในในอ่าเว็บ ดอท คอม หรือว่า Korn Ferry อะไรเงี้ยอเมริกาเขาจะเขาจะเน้นเรื่อง stat มาก
ใช่ใช่
ผมไม่ค่อยได้ concentrate ตรงนี้เลยครับโป
เข้าใจคือนักกอล์ฟในทัวร์เนี่ยคือทาง
ครับ
พี จี เอ ทัวร์ทาง แอล พี จี เอ ทัวร์ ดีพี
ฮะ
World ทุกทัวร์เลยเนี่ยเขาจะ
ครับ
keep แบบพวก stat เขาจดรายละเอียดเนี่ยไว้นะคือเขาจะมีคนแบบคอยจดเลยว่าแบบคนนี้พัตเท่าไหร่คนนี้ได้ยังไงเพราะว่าอะไรเพราะว่าพอเราเล่นจบฤดูกาลหรือว่าระหว่างทางเนี่ยเราให้รู้ว่าตัวเองอ่ะตอนนี้ผิดพลาดอะไรอยู่
อืม ครับ อืม อ่า เอากลับมาปรับปรุงให้ใช้ใช่ไหมครับตอนผมไปแข่งเออผมมันมีมันมีให้จดสกอร์
อ่า ถูก
จด stat พัต
อ่า
ไม่ค่อยได้เลย เพราะว่าเพราะว่าสมาธิไม่ค่อยดี
อืม
จดสกอร์ก็สกอร์ก็เยอะพัตนี่ไม่ต้องพูดถึงอ่า
อ่าอ่าเข้าใจเข้าใจเดี๋ยวผมมี stat ให้คุณเพียบเลย
ครับ
เอางี้เริ่มต้นก่อนนักกอล์ฟที่พัตดีในทัวร์ชั้นยอดเลยเนี่ย
ฮะ
เฉลี่ยประมาณยี่สิบเก้าพัต
ยี่สิบเก้าพัต
ประมาณนี้อาจจะดีสุดก็ยี่สิบแปดผมใช่ถูก
สิบแปดหลุมสิบแปดหลุมก็เฉลี่ยพัตกว่าๆ
เออแบบคือน้อยมากอ่าคือน้อยมากไง
ได้ไหมอ่าอ่าอ่าครับ
ทีนี้ถ้าเรามาพูดถึงนักกอล์ฟสมัครเล่น
ครับ
นักกอล์ฟสมัครเล่นนี่มันก็จะมีทั้ง single handicap handicap สิบถึงสิบแปดอะไรนะสิบแปดถึงยี่สิบสี่ใช่ไหม
อ่าใช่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 
คือ คือพวกนี้ก็จะเฉลี่ยไม่เหมือนกันละ
ครับ
นะฮะคือเอาเอางี้ก่อนพัตระยะสามฟุตในทัวร์เนี่ย
สามฟุต
สามฟุตเนี่ย
อ่าสามฟุตนี่คือครึ่งคันธงได้ไหม
สามฟุตนี่ประมาณแบบเกือบครึ่งธง
อ่าเกือบครึ่งคันธง
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
อันนี้คือนักกอล์ฟในทัวร์นะ
ลงเป็นลงลงต้องลง
ลงเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ก็เขาก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน
โอ้โหอ่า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 
เพราะว่ามีโอกาสหลุดได้ คุณจำลอรี่ได้ไหมที่
ใช่ใช่ใช่อ่า
ยูเอส Open ปีเนี้ย
สี่พัต
โอ้โหพัตต์แงบไง
ใช่
อาการโปรต้องอาจจะเป็นแบบนี้หรือเปล่า
อ่าเป็นไปได้เป็นไปได้เป็นไปได้
ไม่ได้อ่ะทีนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของนักกอล์ฟสมัครเล่นละนักกอล์ฟสมัครเล่นเนี่ยอพอเราไปที่ระยะสามฟุตเนี่ยมันอยู่ที่ความจริงแล้วเนี่ย
ครับ
แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์นะนั่นต่างกับนักกอล์ฟในทัวร์
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์
อืมอืมอืมก็ถือว่าก็พอสมควร
สิบกว่าเปอร์เซ็นต์คือสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่แต่พอเราไปที่ห้าฟุตแล้วก็สิบฟุตเนี่ยนักกอล์ฟในทัวร์เนี่ยก็จะเหลือ
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่ห้าฟุต
ครับ
แล้วก็พอไปสิบฟุตเนี่ยก็มันก็เหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ละ
อ่าก็ค่อยน้อยลงรับลำดับหลั่นไหลไปเรื่อยฮะ
ก็น้อยลงไปเรื่อยๆอ่าทีนี้ amateur ก็เหมือนกัน amateur กับที่
ครับ
amateur เนี่ยที่เป็นแบบพวก mid handicap แล้วกัน
อ่า
มันก็จะต่างกับพวกโปรเนี่ยประมาณเกือบสองเท่าเลย percentage จะน้อยลงไปมัน
อืมสองเท่า
dip ลงไปอีก
อืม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 
ถูกไหมฮะทีนี้ไอ้เรื่องพวกนี้มันก็จะมีเรื่องของ stat ทีนี้แล้วพัตต์เฉลี่ย
ครับ
อันนี้เมื่อกี้คือพัตต์ที่เปอร์เซ็นต์ใช่ไหมที่ลงนะพัตต์เฉลี่ยก็คือโปรเนี่ยผมบอกว่ายี่สิบเก้า
ครับเป็น percentage
ยี่สิบแปดอันนี้ถือว่าแบบ
ยี่สิบเก้าพัต มาตรฐาน
มันนี่นี่คือชั้นยอดเลยอันนี้คือ
นี่คือชั้นยอดแล้วนะยี่สิบเก้านี่คือชั้นยอด
one of the best
อืม
one of the best แปลว่าอะไร
one of the best
อ่าคือ
ก็คือวันที่ดีที่สุด
one of the best
อ๋อเอาวันที่
คือนักแบบนักพัตต์ชั้นยอด
ชั้นยอดอ่าโอเค
อ่าโอเคโอเค one of the best นะก็คืออยู่ประมาณยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า
<laughs> ไม่ใช่วันเดือนปีนะอ่า once อ่าโอเคโอเค
เออ no no อ่าโอเคเข้าใจนะโอเคทีนี้พอมาเป็นเรื่องของ
ฮะ
single handicap เนี่ยเขาอยู่ประมาณศูนย์ถึงแปดเขาก็อยู่ประมาณสามสิบสองพัตต์ต่อรอบ
ครับ สามสิบสองพัต
อ่าสามสิบสองพัตต์ต่อรอบพอไปประมาณแปดจนถึง
อื ม
handicap สิบห้าเนี่ย
ฮะ
มันก็จะอยู่ที่สามสิบสี่พัตต์ละ
สามสี่พัต
อ่าต่างกันสอง stroke
อืมอืมอืม
ต่างกันสอง stroke สามสิบสองไม่สามสิบสี่แล้วพอเราแฮนดิแคปสูงๆเนี่ย
ครับ
มันก็ไปที่สามสิบหกพัตต์
อ่าก็เฉลี่ยก็เฉลี่ยหลุมละสองพัต
อ่าใช่
ก็มาตรฐาน
ใช่
ตีสองสองกรีน สองพัตก็พาเฉลี่ย
อ่า ใช่แต่ทีนี้มันก็อาจจะเป็นคุณอาจจะตีสาม on
อ่าแต่เฉลี่ยสองพัตนี่ก็ถือมาตรฐานนะสองพัตก็คือมาตรฐาน
แล้ว ไปสามพัตต์ อ่า อ่าเข้าใจไงแต่ถ้าเกิดมันก็ขึ้นอยู่เรื่องของเกมเกมชิปด้วยคุณชิปเข้าไปใกล้ไหมถูกไหมอ่าอันนี้สรุปคือทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยคือว่า
ครับ ครับ อ่าครับ
อย่ามองข้ามเกมการพัตต์เพราะตอนนี้คุณกำลังสกอร์ไม่ดีอยู่
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมคิดว่าเราควรจะต้องไปเลือกพัตเตอร์หรือดูพัตเตอร์อะไรใหม่ๆที่เหมาะสมสำหรับคุณ
ครับแล้วเราต้องมามอนิเตอร์ตรงนี้อีกทีหนึ่ง
ดีไหม ใช่แล้วก็ต้องมาดูเพราะว่าพัตเตอร์มีหลายแบบหลายคอใช่ไหมหัวบางทีก็หัวโต
ใช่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 ครับ อืมหัวโตอ่าครับ
แบบเป็น blade อ่า big head
Big head โอเคโอเคโอเค big head หัวโตใช่
<laughs> โอเค โอเคโอเค
บางคนหัวเล็กหัวโตโอเค
อ่าโอเคนะ
ครับโอสุดยอดสุดยอดสุดยอดอ่าไปครับผม
โอเค โอเค
อืม
ลงหนึ่งในสามก็ใช้
หนึ่งในสามก็ยังพอพอได้ครับโปรครับ
ก็ใช้ได้ คือปัจจุบันที่โปรต้องใช้อยู่เนี่ยคือรุ่นไหน
ก็จะเป็นอ่าเขาเรียกทรง mallet
อืม
ผมตีอ่าผมพัดทรง mallet
อืม
แต่ว่าอ่าเขาเรียกอะไรคอก็จะเป็นคอ double bend ปกติ
โอเค
ซึ่งมันก็จะให้ ให้การพัตต์อ่าเป็นแบบ face balance
อ่าใช่ใช่ใช่
อ่าเป็น face balance
อ่าทีนี้เดี๋ยวเราต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนใช่ไหมซึ่งผมก็คิดว่าโปรต้องเนี่ยต้องทราบดีอยู่แล้ว
ครับ ครับ
คือพัตเตอร์ในตอนนี้มันมีอยู่มีอยู่สองสองแบบ
สองแบบคร่าวๆ
อ่าสองแบบใช่ไหมที่คร่าวๆเนี่ยก็คือมันขึ้นอยู่กับสไตล์ของการพัตของคน
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเป็น toe hang หรือว่าพัตเตอร์ที่เป็น
toe hang
blade หรือที่มันบางๆหน่อย
อ่าใช่ครับใช่ครับ
อ่ะ ใช่ไหมที่มันมันแบบบางมากเลยอ่ะบางเฉียบเลยนะ steak knife
บางเฉียบเหมือนมีดเลยใช่ครับ steak knife อ่า
อ่าใช่ไหมทีนี้ก็จะบางๆหน่อยเหมาะสำหรับคนที่
ครับ
stroke ก็คือแบบมี rotation แล้วก็
in to in
in นิดนึงมีการตบเข้ามาถูกต้องถูกต้องถูกต้องใช่
ใช่ไหมฮะผมผมผมเข้าใจถูกใช่ไหมโปรก็คือการพัตต์มันก็จะลักษณะเป็นเหมือนบานประตูเนาะใช่ไหมโปร
ถูกต้องมีเปิดมีเปิดปิดมีเปิดปิดมีเปิดปิดใช่ไหมใช่เพราะสไตล์การพัตมันมีหลายแบบ
อ่ามีเปิดปิดมีเปิดปิดใช่ครับ ใช่ครับ
มาถือว่าเป็นศิลปะอย่างหนึ่งนะให้คุณเป็นศิลปินไหม
อ่า ผมก็แน่นอนผมศิลปินอยู่แล้วอ่า
อ่าโอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อนตัวนี้ก็เรียกว่าเป็น face balance เหมือนที่คุณบอก
ก็คือก็คือ
ถูกไหม
face balance ก็คืออ่าหน้าพัตเตอร์หงายขึ้นฟ้า
นี่ ใช่ face balance เลยใช่ใช่และส่วนใหญ่
เนาะใช่ไหมฮะ
face balance เนี่ยมันก็จะเป็นหัวพัตเตอร์หัวโตหรือที่เขาเรียกกันว่า mallet
mallet อ่า mallet ใช่ไหมต้องอ่านว่า mallet
อ่าที่ mallet อ่ามา mallet นี่คือแบบผมผมยาวนะฮะ
มันมีความหมายไหมครับ mallet
mallet เหรอก็เออ
จริงๆมันมันมีความหมายไหมหรือว่ามันเขาเขาเรียกจำใช้คำเฉพาะของพัตเตอร์นี้ว่า mallet
มันมันมันเป็นคำเฉพาะมันเป็นแบบมันทับศัพท์เลยทับศัพท์แล้วกันมา mallet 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 mallet
อ๋อโอเคโอเคทับศัพท์เลย mallet อ่าอ่าอ่า
อ่าทีนี้ทีนี้มันก็จะเป็นเขาเรียกว่า face balance
ครับ
นะครับ face balance เนี่ยมันก็จะเป็นสไตล์แบบคนที่พัตที่เขาเรียกว่าค่อนข้างแบบ square to square ไม่
อ่า square to square
ไม่ค่อยไม่ค่อยมีเปิดปิดเหมือนบานประตูที่คุณพูดเมื่อสักครู่นี้
square to square pendulum คล้ายๆกันไหมเป็นแบบลูกตุ้มเป็นอะไรอย่างงี้ไหม
คือคือยังไงการพัตเนี่ยมันก็ต้องเป็นลูกตุ้มอยู่แล้ว
อ่า
ลูกตุ้มนาฬิกาถูกไหมครับแต่ทีนี้บางคนก็จะมีเข้าในแล้วก็กลับมาแล้วก็มีการปิดใช่ไหมเหมือนบานประตูแล้วบางคนก็อาจจะชันหน่อยก็คือแบบ
อ่าอ่าอ่าครับ ปิด อ่าเปิดปิดครับ
square to square ถูกไหมครับแต่อันนั้นอันนี้คือเรื่องของสองอย่างก็คือ
ครับครับ
face balance กับตัวที่เป็น toe hang
toe hang ใช่ครับ
แต่ทีเนี้ยอย่างที่ต้องทราบดีมันก็จะมีเรื่องเรื่องอื่นละที่เป็นองค์ประกอบที่เรามาดูเป็นเรื่องของคอ
ครับ ใช่เป็นเรื่องของคอ
คอใช่ไหมอ่าทีนี้อ่ะ
ถ้าอ่าเท่าที่ผมทราบมาก็คืออย่างเนี้ยอย่างที่โปรชานอธิบายว่าว่าทรง mallet เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น face balance
อ่า
แต่ว่า Odyssey ของเราเนี่ยตอนนี้ได้ปรับคอซึ่งทำให้จาก mallet เนี่ยกลายเป็น mallet ที่ต้องเป็น face balance เนี่ยกลายเป็น
อืม
mallet ที่เป็น toe hang
อืมอืมอืม
โดยใช้คอที่เป็นคอ short neck
อ่าอ่า short neck
อ่า short slant เนี่ยอ่าเนี่ยนะมันก็ทำให้ให้เขาเรียกนักกอล์ฟลูกเล่นมีกิมมิคเล่นได้เยอะขึ้นต้องการพัตต์แบบเปิดปิดแต่ต้องการใช้หัวทรง
อ่าโอเค อ่าโอเค
mallet
อ่าแต่ทีนี้นี่วิคุดีเลยที่คุณพูดถึงเรื่อง short neck
ครับ
เพราะว่าผมได้ยินมาว่าเขาได้ออกลายที่เป็นเหมือนรู้สึกว่าทาง Odyssey
long neck
ยีราฟไง
ยีราฟอ่า
แย่คุณช่วงไปสวนสัตว์ป่ะช่วงนี้
ชอบเลยฮะลูกลูกชอบลูกชอบ
ที่ที่เขาเขียว ที่ที่เขาเขียวไง
ไอฮิปโปโปเตมัส
หมูเด้งไง
หมูเด้งมา
หมูเด้งไปดูไหมยังหมูเด้งอ่ะ
ไป ไม่ได้ดูฮะลูกอยากไปแต่ว่าช่วงนี้ยังไม่ค่อยมีเวลาเลย
ใช่ใช่เพราะว่า
เพราะฝนตกด้วย
ลูกผมลูกผมเองเนี่ยตอนนี้ผมสั่ง merchandise มาเพียบเลยเดี๋ยวใส่เสื้อผ้า matching แล้วไปสวนสัตว์ไปรอดูหมูเด้ง
เหรอฮะ อ่าไปดูหมูเด้ง
มันมันหงุดหงิดนะหมูเด้งอ่ะ
แต่ นอกจากหมูเด้งเนี่ยเราก็มียีราฟด้วย
โอเคอ่ะทีนี้คุณพาผมไปดูยีราฟดีกว่า
ยีราฟ ได้ครับไปอ่าเดี๋ยวเราไปดูยีราฟกัน
อ่า
อ่านี่ไงมาถึงสวนสัตว์แล้วยีราฟ
นี่ครับ
ตัวใหม่เลย
เฮ้ยผมชอบมากเลยนี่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 
เป็นไงฮะ
นี่ผม head cover
Head cover ของเรานี่เหมือนเหมือนเป็นยีราฟเลยไม่ใช่หมู
นี่
เด้งนะ
head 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 cover head cover
นี่ Head cover เป็นยีราฟเลย
นี่นะครับ
แล้วก็ print line screen นี่เป็นยีราฟเลยเห็นไหม
โหเท่
ยีราฟ
เท่มากอ่ะโหเท่มากเลย
นี่ ยีราฟเลยนะเนี่ยเห็นไหมเป็นยีราฟ
อ่าอ่าอ่ะทีนี้นี่นะ head cover แล้วเรารีวิว head cover แล้วเราแล้วเรื่องของตัวพัตเตอร์ล่ะ
ครับ
คือเดี๋ยวผมดูแบบมันสีโทนมันก็อ่ะสียีราฟเนาะ
ใช่ใช่เพราะว่าเราเราต้องการออกแบบเพื่อให้ให้ใกล้เคียงกับลักษณะของของตัว
อ่าถูกไหม
แรงบันดาลใจที่เขาเอามาทำพัตเตอร์
อ่าใช่คอยาวเพราะว่าเวลาผมอ่ะ
ใช่
ดูไอ้ตัวคอยาวเนี่ยไอ้ยีราฟสไตล์เนี่ยเฮ้ยเหมือนกับว่าหน้าไม้เนี่ยผมเห็นชัดขึ้นนะ
ครับ แน่นอนเพราะว่ามันมันคอมันทำให้ดึงดึงดึงสายตาขึ้นมาอีก
อ่า อ่าใช่ไหมเหมือนเหมือนเราสูงอ่ะเราก็ดูเราก็ดู smart ใช่ไหม
ใช่ถูกต้อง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 มันก็มันก็เลยเป็นแรง
อ่าถูกใช่ไหม แล้วคุณรู้ไหมว่ายีราฟเนี่ยกินอะไร
เท่าที่ผมไปซาฟารีเวิลด์กับลูกมายีราฟกินแครอท
ใช่เหรอ
<laughs> ไม่ไม่รู้ว่าเพราะว่าที่เขาขายแครอทถังละร้อย
มันไม่มันไม่กินใบไม้บนยูคาลิปตัส
จริงๆมันควรจะต้องเป็นอย่างนั้นเพราะเขาออกแบบ
ต้นหรือ เฮ้ยนั่นไม่ใช่นั่นมันหมีโคอาล่า
หมีโคล่าจริงๆเขาต้องเป็นยีราฟต้องต้องกินอะไรก็ได้ที่มันสูงๆอ่ะเพราะคอเขายาวอ่ะ
อ่ะไม่เป็นไรช่วงนี้ผมไม่ตามยีราฟเพราะว่าผมกำลังอินกับหมูเด้งอยู่
หมูเด้งโอเค
โอเคอ่ะแต่ทีนี้กลับมาเรื่อง
ฮะ ครับ
พัตเตอร์ตรงนี้ก็คือคอมันยาวใช่ไหมแล้วก็สีมันก็เป็นโทนที่แบบสวยมากเลย
ใช่ใช่ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ถูกไหมครับมันก็จะมีทุกแบบเลยมีทั้งเป็น face balance
ใช่ถูกต้อง
ใช่ไหมอ่ะแล้วทีนี้มันมี face balance แล้วมันก็จะมีแบบ toe hang ด้วยอ่ะลองเอา
toe hang ไหมอ่าเดี๋ยวดู
เอาตัวนี้ตัวนี้มาก็ได้อ่ะที่เป็น
โอเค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 นี่เป็น
blade
blade อ่าโปรชานดู
อืมอ่าอันนี้ก็เป็น
เห็นไหมอันนี้ลักษณะอันนี้ลักษณะตอบ
อ่าเป็นอันนี้เป็น toe hang อันนี้ก็เป็นก้ำกึ่ง
เราตอบโจทย์ด้วยเลยเนี่ยเพราะว่าอย่างที่บอกเห็นไหมฮะ
อ่าอ่า
ก็คือก็คือด้วยทรงด้วยรูปทรงถ้าคอเหมือนกันเนี่ย
อ่า
ถ้าคอเหมือนกันโดยรูปทรงเนี่ย มันมันแบ่งอยู่แล้ว
อ่า
อันนี้คือทรง blade อันนี้คือทรง mallet เห็นไหม
ถูก
toe hang face balance แน่นอน
ใช่
อันนี้คืออันนี้คือชัดเจนในในเรื่องของในเรื่องของรูปลักษณ์นะฮะแต่ส่วนจะ
ใช่
adapt ยังไงให้ให้เหมาะแก่นักกอล์ฟเนี่ยพอเขาจะใส่กิมมิกไปคอปรับ
อ่า
เป็น short neck จาก mallet ก็กลายเป็น อ่าเขาเรียกอะไรจาก mallet ที่เป็น face balance กลายเป็น
อ่า
mallet ที่เป็น toe hang
กึ่งกึ่ง toe hang ถูกไหมครับเพื่อจะช่วยเรื่องของการเปิดปิด
อ่าใช่ใช่ครับ ถูกต้องถูกต้องครับถูกต้องครับโปรครับ
อ่าใช่ใช่ใช่เอ๊ะผมต้องแต่ที่ผมสังเกตนะไอตัวนี้คือตัว เอ ไอ
เทคโนโลยีใหม่ครับโปรชานครับเป็นเทคโนโลยีใหม่สำหรับพัตเตอร์เลยเป็นเอ
อืม
ไอ Smart Face เหมือนกัน
โอเค
อ่าออกแบบเทคโนโลยีโดยอ่าหุ่นยนต์เลยเอไอ
หุ่นใช่ไหม
ใช่ถูกต้องคือเขาเรียกอะไรอ่ะสามารถพัตให้โดนตรงไหนเนี่ย กระจายน้ำหนักได้ทั่วหมดเลย
อืม
อ่าเราก็จะมีสอง สองแบบด้วยกัน เอ ไอ กับ เอ ไอ วัน mil
ใช่เพราะคนละสีนี่นี่นี่อันนี้มันเป็น insert สีขาวกับสีนี้
ใช่ครับใช่ครับสีขาวเป็น insert insert ซิลิโคนแต่ว่าอ่าออกแบบโดยเทคโนโลยี เอ ไอ
อ่า
กับที่เป็น mil
อืม
mil คือหน้า ซี เอ็น mil ก็คือเป็นหน้าที่ที่ค่อนข้างที่จะ firm กว่า
อ่าแต่ผมดูถ่ายทอดสดในทัวร์นั้นมีผู้เล่นใช้กันเยอะมากมีทั้งทางฝั่งชายและหญิง
ครับ ใช่ อย่างน้อง
มีมีใครบ้างนะตอนนี้
อย่างล่าสุดน้องจีนก็เกือบได้แชมป์ไปใช่ไหมวันสุดท้ายแพ้
อ่า
แพ้ไปนิดเดียว
อ่าลิเดีย
ก็ใช้อ่าตัว เอ ไอ เหมือนกันแต่หน้า
อืม
เอ ไอ นะฮะ แต่ว่าตัวตัวพัตเตอร์อาจจะเป็นตัวรุ่นรุ่นเดิมตัว Versa
อ่าใช่แล้วก็มีอย่างโรโรแซง
ใช่ใช่ใช่ โรแซงโรแซงก็ใช้ใช้เหมือนกัน
อ่าอ่าแล้วทางฝั่งชายก็เลยมีจอห์นราม
จอห์นรามก็ยังใช้อยู่ใน LIV Golf ก็ยังใช้อยู่อ่าในใน
อ่า อืม
พี จี เอ ทัวร์ก็ยังนิยม Odyssey นี่คือยังเป็นที่นิยมอยู่
ใช่ใช่
ของของนักกอล์ฟก็คือ number one ของพัตเตอร์แน่นอนอยู่แล้วฮะในทัวร์
ใช่ใช่คือคือแน่นอนต้องเรียนอย่างนี้คือ Odyssey เนี่ยในในทัวร์เนี่ยถือว่ามีผู้เล่นที่ใช้และให้ความเชื่อถือนี้มากที่สุด
ใช่ใช่ค่อนข้างที่จะเยอะที่สุด
อ่า
เพราะว่าเรามีหลากหลายโมเดล เรามีหลากหลายรุ่น
อืมตอนนี้เนี่ยหากใครสนใจอ่าพัตเตอร์หรืออยากจะลอง
ครับ
demo พัตเตอร์เนี่ยไปได้ที่ไหนครับ
ภายใต้บริษัท Reunion นะฮะ ร้านค้าของเราก็คือก็คือจะมี Transview Golf มี Reunion Shop มี Golf Partner อ่าในห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปตลอดจน
อืม
dealer ที่ขายแบรนด์สินค้า Callaway Odyssey
อืม
ทั่วประเทศไทยเลยฮะ ท่านสามารถเข้าไปทดสอบทดลองอ่าพัตเตอร์ได้ทุกรุ่นทุกแบบ
อ่า
ตามที่ผมได้กล่าวมาข้างต้นเลยครับโปรชาน
อ่าโอเคทีนี้ผมอยากได้เจ้าตัวนี้กลับบ้านไปฝากลูกชายผมเพราะว่าตอนนี้ต้อง เรื่องยีราฟกับเรื่องสวนสัตว์เนี่ยกำลังอิน
ได้เลยเดี๋ยวผมเอาไปเป็นตัวอย่างให้เลย เอายีราฟไปเจอฮิปโปโปเตมัสหมูเด้ง
อ่ะ
เรียนเชิญโปรชานหยิบไปเลยครับผม
โอเค
โอเคดีล